สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
หน้าหนาวเลยเด้อจ้า
เมืองการแต่งตัวก็คือที่
<laughs> วันนี้พวกเฮาสองคนสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดซาลาเปาเนาะซาลาเปาสูตรพวกเฮาสองคนเนาะจะสิออกมาแบบหน้าตาจังไดเพราะว่าเฮาก็ลองเฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วแหละวันนี้ก็เลยสิมาพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะ
ฟัง มื้อนี้เฮ็ดใส่หมูสับ
แต่มันไม่ใส่หมูสับเขาจะอาจสิเป็นหยังเอ้ยใส่แดงหมูสับใส่ไข่เค็มส่วนเฮาบ่มีไข่เค็มนะพี่น้องหมูสับล้วนๆเดี๋ยวถามไปเบิ่งเนาะค่ะ
เออ เดี๋ยวออนไปกวาดบ้านก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ
น้องกำลังนวดแป้งนะคะ มาเริ่มทำกันเลยนะทุกคน เริ่มตั้งแต่นวดแป้ง นี่คนนวดเรา
แป้งหมักไว้ตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย มันกะแบบว่าเฮาใส่มักหรือว่ามักบ่ เอา อะไร
ผงยีสต์
<laughs> ผง ยีสต์ผสมนมสดนะคะ เอานมสดไปอุ่นสัก1 นาทีแล้วก็เอาออกมาแล้วก็ใส่ผงยีสต์เพื่อจะให้ ยีสต์ทำตัวทำงานเนาะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายสีขาวเด้อพี่น้องเด้อต้องน้ำตาลทรายสีขาวเท่านั้นเนาะ แล้วเฮากะ หลังจากที่เฮาใส่นั้นแล้วเฮากะเตรียมแป้งไว้ใส่กะละมังหรือว่ากระซ้ำนั่นเองเนาะแล้วเฮาก็เอายีสต์ที่ว่ามันกำลังฟูอยู่นั่นเอามาใส่ในอันแป้งเนาะแล้วก็คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก็สิได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันที่ว่า เนยก็ได้พี่น้องเอ้ย
น้อย
เฮาก็ใส่ลงไปแล้วก็มันก็สิได้แป้งประมาณนี้ค่ะอันนี้เฮาพักไว้ประมาณ1 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง
นิ่มๆ หั่นเป็นก้อนๆนะทุกคน
สิเป็นอยู่บ่เนาะมื้อนี้
<laughs> ดีๆนะมื้อนั้นนะพี่น้องที่ข่อยเฮ็ดน่ะอู้แซ่บแม่งนี่แป้งก็แบบพอดีเลยนะ นุ่มนิ่ม
อันนี้มื้อนี้นั่นมันเป็นแป้งอันนี้เด้อ
เป็นแป้งตัวใหม่มันบ่ได้แป้งตัวเก่ามาจะมันสิเป็นรสชาติคือมื้อนั้นหรือบ่มื้อนั้นน่ะแซ่บแม่งนี่เจ้านายว่าแซ่บๆแล้วว่ะ มื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดอีกแล้วก็ถ้าเฮ็ดหลายก็สิใส่แบบว่าใส่ช่องฟรีซเนาะมึง ใส่ช่องฟรีซไว้ตอนนี้เราก็สิเฮ็ดเป็นก้อนเจ้านายบอกว่าเฮ็ดก้อนน้อยแหน่เด้อเพิ่นว่า ขนาดบอกว่าเฮ็ดก้อนน้อยเด้อพี่น้องเพิ่นยังกินสองก้อน <laughs> เจ้านายขอเอ๊ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปนวดกันนะ มาทุกคนตอนนี้เราก็อะไรนะนวดก้อน
เออเฮ็ดบุญก่อนก่อน ตามภาษา
ตามภาษาไงทุกคน
ตามภาษาข่อยนี่เด้อพี่น้องแต่ว่าก็กินได้อีเด้อ
แสบอยู่แล้วเจ้านายบอกว่าแสบแสบมื้อนั้นนะ
เดี๋ยวเราก็พักแป้งไว้ก่อนเนาะหลังจากเฮ็ดนี่เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีหนึงก็ได้
ดูจะนวดประมาณนี้ทุกคน
นี่
เน้นแบบ ยัดขาวยัดขาวไปข้างในมันน่ะ
ให้มัน หน้ามันนวลนะค่ะเฮ็ดให้หน้ามันนวลมึง
ทำให้หน้าเค้กไอ้หน้าเค้กก็ได้บัดนี้หน้าขนมปังมันนี่มันนวลนะพี่น้องซาลาเปาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้ออะไรก็อะไรเถอะนะคะ
ซาลาเปา
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราก็พักไว้นะเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงก็ได้จ้า
เดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กลมๆเรียบร้อยนะคะ
นี่ไม่ <laughs> ยังไม่ซื้อมา
อันนี้คืออะไรคะ
ไซส์นี้ไปก่อน
อันนี้คือที่นวดอันแป้งเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ปกติ
กะเฮากินในเฮือนเองก็บ่เป็นหยัง
โอ้มันก็ใส่ได้แหละเออ
เออ
เบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวออนเพิ่นสินวดแบบเป็นแบนๆให้เบิ่ง แต่เฮาน่ะยังห่อบ่เป็นดอกแต่เฮาก็จะพยายามนะคะ ทุกคน นะพี่น้อง อันนี้คือใส่หมูสับแครอทแดงๆนะคะ ทุกคน
อ้าวลงใส่
นี่นัดเฮ็ดเรียบร้อยนัดห่อเอง มันอาจสิบ่งามเด้อพี่น้อง รสชาติจะอร่อยนะคะ
ลอง
อ่ะวันนี้ให้ออนลองห่อ
สรุปละ
สูตรใหม่นะคะ
ไข่นะ
ไข่ไม่ได้ค่ะ สูตรใหม่
ไข่บ่ใส่ติแม่
บอก
อืม
พ่อเธอเอามาจากหน่วย
สาม
3 ลูก
แผงใส่กันแหละ
เออ ได้พี่น้องสูตรจุข่อยเด้อ อย่าว่ากันนะคะ
อืม
หน้าตาอาจจะไม่สวยแต่รสชาติอาจจะแซ่บเหมือนกันกับคนนะคะ <laughs> โอ้โห
อืม
เอามาสร้างมันแหละสร้างมันแหละ นี่ จุจะอย่าว่าคือคนหอเด้อมันก็คืออยู่แล้วแหละค่ะ เออบ่เถียง <laughs> มันก็คือจุข้อยสองคนนี่แหละ นะคะ เดี๋ยวนัดสิห่อให้เบิ่งเด้อนัดสิห่อให้เบิ่งโอ้โหคือเป็นห่อเป็นเด้พี่น้อง นัดกับห่อบ่เป็นคือเดียวกันแหละ
เฮ็ดกินเออ
เฮ็ดกินซื่อๆ ห่อบ่เป็นแต่รสชาติแซ่บเด้อพี่น้องข้อยเห็นเขาเจ้าห่อจ้ามาจั่งซี้เนาะ ข้อยคือบ่เป็นคือเขาเจ้า ยังไงทุกคน ข้อยห่อเป็นก็มาสอนเด้อแต่สอนบ่จับมือสอนน่ะข้อยบ่เป็นเด้อ ยังไง บ่ได้ เจ้ามันคืออีสังดู ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวถาเบิ่งว่าสิข่อยห่อแล้วเด้อ
ได้ เปิดปุ๊บ เอาคว้าออกไปไกลๆแล้วมัน เออ
ว้าวทุกคน งามบ่งามบ่ อันนี้คือก้อนอะไร นี่นะคะทุกคน
อ่าโอเค
พี่น้องแล้วๆด้วยค่ะ มันก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน ว้าใส หอม
เห็ดหอมก็ใส่หลาย ไข่ยังอยู่หม้องเก่า
ไข่กับยวงขางพี่น้องไข่นัดไปเอาใส่เพราะอ่าน ไข่มันอยู่นี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง
มันก็พอกินได้
จักมื้อ มื้อนั้นจักมื้ออะ มื้อเดียวทำเบิดน่ะ สองมื้อ มื้อสองอะ ฮ้อนๆ พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เอามาจากเตา
เดี๋ยวลอง
แล้วเด้อค่ะ มันก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน จิปุจิปิคือคนนี่แหละค่ะ คือคนหมูปั่นเนี่ยเนาะ <laughs> กะขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาฮับชมฮับฟังพวกเฮาสองคนเนาะ โน่น แม่นางกำลังล้างของนะคะ กะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ กะขอสบายดี สวัสดี บาย